ในเรื่องนี้นะกิมมิคก็คือทุกๆที่ที่ตัวแสดงไปเนี่ยทุกๆคนจะถูกวิญญาณจับตามองอยู่ เดินไปแล้วกล้องแพนมาอาจจะเจอยืนอยู่เสาข้างหลังหรืออาจจะอยู่ในที่ต่างๆ เวลาเข้าฉาก มันก็จะเย็นสันหลังคอวูบ
ในวันนั้นเนี่ยเป็นซีนที่ซีกำลังผวากับสิ่งที่ตัวเองไม่แน่ใจอยู่ว่าคืออะไร อยู่ๆก็มีมือลึกลับเนี่ยดึงเธอลงไป
มันก็จะมีบรรยากาศหลอนๆแทรกเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเฮ้ยหนังหรือชีวิตจริงว่ามันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ซี ซี ซี
ทำไมในเรื่องผีแฟนใหม่จะต้องตามไปหลอกหลอนแล้วก็ทำร้ายคนอื่นนะคะ ก็แน่นอนความแค้นเขาจะต้องโดนกระทำมามากเหมือนกันเขาถึงแค้นได้ขนาดนั้นนะ
สาวๆ ยิ้มสวยๆ นะ
คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติอะสามารถเกิดขึ้นได้ และสามารถมาตามทวงคืนได้ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวในภาพยนตร์เรื่องแฟนใหม่อะ